สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำเส้นใหญ่ราดหน้าจ้า นี่เส้นใหญ่คลุกไว้นะคะ ผัดเรียบร้อย นี่คือคะน้าลวกจ้า อันนี้เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่หมูนุ่มที่เราหมักไว้นะคะ อันนี้คือน้ำราดหน้านะคะ น้ำราดหน้าใส่หมูนุ่ม คนหมูนุ่มให้มันแตกเข้าไม่เข้ากัน อันนี้คือน้ำซอสนะคะ ก็จะมีเต้าเจี้ยว มีเต้าเจี้ยว มีซอสหอยนางรม มี อิหยังวะ ซีอิ๊วขาวเนาะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็กระเทียมนะคะ เออ นั่นแหละ ใส่พริกไทยป่นลงไปแล้วก็คนนะคะ นี่ก็จะเป็นสีสันของไข่ที่เราทำให้น้ำมันข้นนัวเนาะ ที่เราเป็นน้ำปรุง เราก็คนไปเคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใส่ดอกกะหล่ำนะคะ ดอกกะหล่ำล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เอามาต้ม เอ้ย มาต้มให้เปื่อย มันเสียงไม่สบาย พากย์ได้เท่าที่พากย์นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่แป้งมันนะคะ นี่คือแป้งมันที่เราปรุงสำเร็จรูป จะมีแป้งมัน มีซีอิ๊วดำเนาะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่คือแป้งมันนะคะ ราดน้ำราดหน้าเราก็จะเหนียวคน นี่เลยค่ะ คนเหนียว เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้แป้งมันติดหม้อนะ นี่คือน้ำราดหน้าของเรานะ ราดหน้าหมูนุ่ม นี่ของเราก็ทำเองอร่อยเอง นี่นะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยในน้ำปรุงนะคะ นี่ค่ะ น่าทานเป็นอย่างมากเลยทุกคนดู คนคนไปไม่ให้แป้งมันติดหม้อนะ นี่ดูสีสันน่ารับประทานมากเลยจ้ะ เคี่ยวไปแล้วชิมรสชาติแบบอร่อยกลมกล่อมมากเลย ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ นี่คือราดหน้าหมูนุ่มค่ะ ดูสีสันน่ารับประทานมาก